วันนี้ก็มาอยู่ด้วยกันนะฮะกับอากิวิถี ตอนที่1ก็เป็นรายการใหม่นะแล้วก็เป็นพอดแคสต์ใหม่ที่จะมาพูดคุยและก็เล่าประสบการณ์ให้ทุกท่านได้ฟังกันซึ่งก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสิ่งที่ ผู้พูดเองเคยผ่านมานะแล้วก็เกิดความประทับใจหรือว่ามันมี เนื้อหาที่รู้สึกว่ามันน่าสนใจที่จะเอามาแบ่งปันนะฮะ เพราะว่า ก่อนอื่นก็พูดก่อนแล้วกันว่าอากิวิถีเนี่ยหมายถึงอะไรนะฮะ อากิก็เป็นชื่อนะชื่อของผู้พูดเองที่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะฮะมาจากคำว่ามิสึอากิ ซึ่งมันแปลว่าสาเหตุแห่งความสำเร็จความเจริญแนวนี้นะฮะ แล้วก็วิถีเนี่ยเป็นภาษาบาลีก็แปลว่าเหมือนเส้นทางหนทาง ซึ่งแน่นอนว่าพอมันรวมกันเป็นอากิวิถีเนี่ย ก็คือเส้นทางของ อากินั่นเองก็คือว่าเป็นเส้นทางชีวิตของผู้พูดเองนะครับ ทีนี้เองเนี่ยก็ในตอนแรกที่หนึ่งเนี่ยนะฮะ ต้องบอกว่าวันนี้ฝนตกหนักมากนะอาจจะมีเสียงฟ้าร้องหรือว่าเสียงฝน เป็น sound เป็น background <laughs> ด้านหลังด้วยก็ไม่เป็นไรนะฮะ ก็คือตอนแรก นี้จะเล่าถึงว่าสมัยเด็กๆเนี่ย ตัวผู้พูดเองก็มีความประทับใจ บางอย่างนะครับ ซึ่งความประทับใจนี้เองเนี่ยก็ยังจำได้ถึงทุกวันนี้นะ คือสมัยตอนที่ผู้พูดอายุประมาณ3ขวบนะฮะตอนนี้คือ29ตอน3ขวบเนี่ย ได้มีโอกาสไปศึกษาหรือว่าไปเข้าชั้นเรียนของความเชื่อลัทธิหนึ่งซึ่งก็อาจจะมีความเชื่อหลายๆความเชื่อเนี่ยผสมกันไปในนั้นนะฮะ แต่ว่าเรารู้จักกันในชื่อของอนุตตรธรรม ซึ่งเขาก็จะมาเช่าบ้านหลังนึงในหมู่บ้านเนี่ยแหละแล้วก็จะมีรถตู้มารับส่งเราไป สวดมนต์ทุกวัน ก็อาจจะเป็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ใน สัปดาห์หนึ่งก็มีอยู่ประมาณ 2-3 วัน ตอนเย็นเนี่ยก็จะมีรถตู้มารับแล้วก็จะมีเหล่าซือเนาะแต่ว่าเราก็จะเรียกว่าอาจารย์นั่นแหละอาจารย์ ก็จะขับรถตู้มารับ พอรับเสร็จเราก็เดินทางไป พอไปถึงสิ่งแรกที่เราเข้าไปในบ้านหลังเนี้ยก็คือเขาจะต้อนรับเราด้วยอาหารค่ำก่อน แต่อาหารค่ำก็คือจะเป็นมังสวิรัติทั้งหมด ตอนนั้นอายุ3ขวบเนี่ยเราไม่เข้าใจว่าอาหารมังสวิรัติคืออะไรนะฮะแต่รู้สึกว่า โอ้กินมันอร่อยมากเลยคือมันก็มีหมูมีเนื้อมีทุกอย่างเหมือนที่เรากินนะแต่ทุกคน ที่เขารู้เนี่ยเขาก็จะบอกว่าเนี่ยมันไม่ใช่เนื้อจริงๆนะมันไม่ใช่หมูนะมันเป็นอาหารเจที่เขาแบบปรุงแต่งด้วยโปรตีนเกษตรเนี่ย แต่ความเป็นเด็กก็ไม่เข้าใจรู้สึกแค่ว่าอร่อยฮะพอ รับประทานอาหารเสร็จ พี่ๆที่เขาต้อนรับเรานะฮะ คือเขาจะใส่ชุดเนี่ย เรียบร้อยมากกระดุมเสื้อเนี่ยจะต้องติดถึงเม็ดสุดท้ายแล้วก็เอาเสื้อเนี่ยยัดเข้าไปในกระโปรงกระโปรงก็จะยาวไปถึง เลยเข่าไปอีกนะฮะเลยเข่าไปแล้วก็จะมีรองเท้าที่เป็นรองเท้าจะออกแนวจีนหรือว่าไต้หวันอย่างนี้นะฮะ พอขึ้นไปเสร็จก็ต้องไปกราบหรือว่าไปคำนับ รูปเคารพซึ่งถ้าจำไม่ผิดนะฮะตรงกลางก็จะเป็นพระศรีอริยเมตไตรแล้วก็ซ้ายมือเนี่ยน่าจะเป็นซ้ายหรือขวาจำไม่ได้นะฮะจะเป็นพระอาจารย์จี้กงแล้วก็จะมี เจ้าแม่กวนอิมหรือว่าพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรนะฮะแล้วเราก็จะไปคำนับโดยพี่เขาก็จะพูดภาษาจีนให้เราแล้วก็บอกเราว่าต้องคงคำนับตอนไหน จากนั้นเราก็จะทำกิจกรรมกับพี่เขาไปนะฮะมีการสวดมนต์ซึ่งสวดยาวมากเป็นภาษาจีนหมดเลยนะฮะก็จะมี การสวดโดยลุกด้วยนั่งด้วยผสมกันไปอยู่ที่ว่าคำสั่งในการลุก ในการนั่งเนี่ยก็จะมาจากผู้นำนะ อย่างเช่นจั่วอี กวยหมิงหมิงสร้างตี้สึโคโส อย่างนี้เป็นต้นแล้วก็จะมีการกราบนะการกราบโดยจะมีการทำมือเนี่ยกราบ ก็จะมีอาสนะของใครของท่านนะฮะจากนั้นก็จะกราบโดยเป็นภาษาจีนไม่แน่ใจว่าเป็นแต้จิ๋วหรือว่าเป็นภาษาจีนกวางตุ้งนะฮะก็จะอีโคกใจคอซังโคกซือคอโอโคกเลียวคอจีโคกปาคอเจียวโคกซือคอสอ ก็จะดูพอฟังออกว่าเป็นการนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ในการที่จะคำนับ ก็ทำอย่างนี้จนกระทั่งว่าสวดมนต์เสร็จใช้เวลาค่อนข้างพอสมควรเลยนะฮะจากนั้นก็จะมาฟังธรรม คนที่บรรยายธรรมก็จะเป็นพี่ผู้หญิงที่ได้รับมอบหมายให้มา เทศนาให้ฟังก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องชีวิตเรื่องโลกแล้วก็ เรื่อง วันสิ้นโลกอย่างนี้เป็นต้นนะฮะแต่ในความเป็นเด็กฟังได้ไม่เยอะแล้วก็เข้าหัวได้นิดหน่อย แต่สิ่งที่เอะใจนะเอะใจมากๆแล้วก็รู้สึกว่าชอบคำนี้ก็คือคำว่าพระโพธิสัตว์ แล้วก็คำว่าไปพระนิพพานเป็นคนสุดท้าย มันทำให้แม้ในความเป็นเด็กเราจะไม่เข้าใจเนื้อหาที่เขาพูดใช่ไหมฮะแต่ว่าพอสองคำนี้มันรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่มากแล้วก็รู้สึกว่า หนทางในการเดินทางไปก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน จากนั้นเองเนี่ยเราก็ไป สถานที่ตรงนี้นะฮะตั้งแต่3ขวบจนกระทั่งอายุ11ปีเลยอายุ11ขวบ ก็ไปต่อเนื่อง แล้วความประทับใจที่ว่าประทับใจก็คือว่า1ประทับใจการต้อนรับที่รู้สึกว่าการที่เราเจอใครสักคนหนึ่งอะที่เราไม่รู้จัก พื้นเพภูมิหลังอะไรเขาเลยนะแต่เขามีความปรารถนาดีกับเราอะอาจจะเป็นความปรารถนาดีทางด้านเช่นมีอาหารให้มีคำพูดดีๆมีการต้อนรับมีการยิ้มแย้ม คือเราอะอาจจะเจอคนที่พาเราไป ไปทำธุรกิจ ชักชวนไปทำธุรกิจก็มี ชักชวนเราไปทำกิจกรรมต่างๆก็มี แต่คนที่จะชักชวนเราไปทำความดีหรือว่า หาสิ่งดีๆให้กับตนเองมันมีน้อย แล้วความประทับใจนั่นเองเนี่ยก็เป็นความประทับใจที่ไม่ใช่แค่วันนั้น แต่คนเหล่านั้นที่ชักชวนเราอะ ทุกวันนี้ถ้าได้เจอก็ยัง มาทักทายแล้วก็มาแสดงความยินดี แม้ว่าเราจะไม่ได้ไปสถานที่เหล่านั้นแล้ว แต่ว่า บรรยากาศหรือว่าอดีตที่เราเคยมีร่วมกัน มันไม่ได้จืดจางหายไป ทุกคนก็ยังยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ทักทายเรา แม้ในช่วงเข้ามหาวิทยาลัย หรือว่าช่วงที่เราประสบความสำเร็จไปแล้วเนี่ย เดินหน้าต่อไปในสังคม เขาเหล่านั้นเองเนี่ยก็ยัง ติดต่อแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะได้พูดคุย อยู่กันอยู่เนืองๆนะฮะ แล้วเวลาที่เขาจะมาเยี่ยมเราที่บ้านเนี่ยจะมีผลไม้ติดไม้ติดมือมาด้วย แล้วมานั่งคุยกันถึงชีวิตว่าตอนนี้ที่บ้านเป็นยังไง คุณแม่เป็นยังไง แล้วก็ตัวผู้พูดเองเป็นยังไง บรรยากาศเหล่านี้เองเนี่ยผู้พูดได้สัมผัส ถึงประมาณตั้งแต่3ขวบถึง11ขวบเนาะก็เกือบ10ปี ก่อนที่จะไม่ได้ไปสถานที่แห่งนั้นตั้งแต่เข้าโรงเรียนชั้นมัธยมศึกษามา ฉะนั้นความประทับใจโดยสรุปของตอนแรกในอากิวิถีนี่ก็คือ การที่เราเกิดมาได้เจอคนดี ที่แนะนำสิ่งดีๆให้เราทำ โดยที่เขาไม่ได้คิดที่จะต้องหาผลประโยชน์ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองจากเรา แต่เขาให้เราเนี่ยด้วยความที่ปรารถนาดีอยากจะให้ โดยเฉพาะการอยากจะให้เราเนี่ยพ้นทุกข์ แม้ว่าเส้นทางที่แนะนำนั้นเองเนี่ยอาจจะไม่ใช่เส้นทางที่เราชอบที่สุด หรือว่าใช่ที่สุดสำหรับเรา ถ้าเอาปัจจุบันเป็นตัวตั้ง แต่ณวันนั้นเองเนี่ยการที่มีใครมาชวนเราทำความดีก็ถือว่าเป็นความโชคดีอย่างหนึ่งของชีวิต นั้นอากิวิถี ในตอนแรกเองเนี่ยก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้ทุกท่านได้ฟังกันว่า คนที่ยังมีความปรารถนาดีกับคนอื่นเนี่ยยังมีจริงในโลก แล้วก็ยังคงจะมีต่อไป และแน่นอนครับ ถ้าอยากจะให้สิ่งดีๆนั้นเกิดขึ้นในโลก เอาเข้าจริงๆไม่ต้องไปรอใครเลย เราตั้งตัวเองเป็นผู้นำความดีก็ได้ เป็นกัลยาณมิตรไปชักชวนคนอื่นมาทำความดีก็ได้ สังคมของเราก็จะได้มีแต่คนดีๆอยู่ร่วมกันนะครับ